ดีนะวันนี้เราจะไปเอากระบะกันนะครับ ซื้อกระบะเขาไว้สองพันกว่าบาท แต่จะเอาขึ้นรถไอ้บีมไป ไป
มึงหาไม้ไป ตรงเปล่า ของผมมันต้องมีเหล็กรองด้วยนะครับถ้าไม่มีเหล็กรองนี่ความโบ๊ะเลยนะเพราะว่าไม้มันอ่อนนะครับ แล้วแต่
ให้ สิบเครื่องร้อยห้าเจ้าโลกพาไปนะ ด้วยบีมด้วยบีม อันนี้ก็เป็นฝั่งแม่น้ำนะทุกคน พ่อเน้นเงียบนะครับแต่แรงนะโล่ง ป่ะเดี๋ยวเราไปดูบนถนนกันเลย ไปกันเลย ครับเดี๋ยวเราจะไปฝั่งขนุนกันนะไปเอาเครื่องไอเอากระบะนะ ใครกินกาแฟเนี่ยหอมลืมเลยวะ เฮ้ยไม่ใช่กาแฟใครฉีดยาฆ่าหญ้าวะ ยางกระบะมันมันโดดนะยางมันบวมนะยางกระบะ แต่รถมันนะนิ่งนะครับ แต่ยางกระบะมันบวมเฮ้ย ไม่ต้องไปไหวมาไอ้เบม กระบะมึงยางมันอ่อน พอแล้วแค่นั้นแหละ ป่ะเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันเลยดูตอนขึ้นสะพานกันอีกทีนะ ครับเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานวัดดานแล้วนะทุกคนอันนี้เป็นโบสถ์อ่าวัดดานนะครับ ไม่ยางเด้งยังวะ
ฮะยางมันอ่อนเนี่ย
เฮ้ยดูมานั่งมองกันเต็มเลย ครับเดี๋ยวเราไปถึงจุดหมายกันเลยเพราะว่า คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ นี่นะตอนนี้สองพันสามนะ พี่เบิร์ดเขาต่อให้นะเหลือ สองพันสามเองฮะ ก็ นี่อันนี้พี่เบิร์ดผู้ใหญ่เบิร์ด นี่เป็นอู่เขานะ ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันเลยแต่ตอนเดินทาง เอาโทรศัพท์ไว้ที่กูดีกว่าจะล่วงอะไรด้วย
เอาเผื่อมึงถ่ายเผื่อมึงถ่ายอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ล่วง
เฮ้ยเอาอันนั้นไว้นั่งมั้ย
ไม่เอาไม่ต้อง
ไม้อ่ะ
อะไรพี่
น่าจะอะไร
แล้วแต่พี่เลย
ยี่สิบ
เอาให้มัน <laughs> ให้วิ่งไปได้ก็พอแล้ว
เฮ้ยบีมึงเอากือกลับบ้านด้วยนะ มึงเอาไอ้กือกลับบ้านด้วยนะ
อืม ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะ
เอาเปล่าเอาไม้เปล่า
ไม่ต้องครับเดี๋ยวนั่งได้มานั่งนู้นได้มั้ง
ลองไปนั่งอ่ะ มึงจะยืนไปยังไงเอ้ามึงจะนั่งไปยังไงเอ้า
ไม่เป็นไรนั่งได้
เพราะว่ายางมัน
ทิ้งไว้นานนะครับ เก่าจัดนะ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งเหล็กใหม่บูรณะใหม่นะครับ นี่ก็ทุ่งฝั่งอ่ายันยาฝั่งตำบลทะลอนะครับทุกคน ก็จะสั่นหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ถ่ายไปสักพักเดี๋ยวก็จะหยุดก่อนนะครับเพราะว่า อ่า มันจะได้ขับได้สะดวกนะเพราะว่าไอ้โก้งมันตอนนี้มันเหมือนมันจะยางอ่อนแล้วกันข้างนะมันก็จะเลี้ยวข้างนึง มาทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับก็จะเป็นประมาณนี้นะกระบะ เหล็กก็บางนะครับเป็นเหล็กบางไม่ได้หนา นี่ครับก็พอใช้ได้นะครับเดี๋ยวมาบิ้วใหม่ นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ที่ไปเอารถมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้ว